สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนะครับ ครับคลิปนี้ผมนำเอาพระนะครับผมที่ เป็นหนึ่งในต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหน่อเนื้อเชื้อสายนะครับของทางสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือว่า สายสมเด็จเรียกว่าสายสมเด็จนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เล่นสายสมเด็จพอเห็นองค์นี้ปุ๊บก็จะเก็ตทันทีรู้ทันทีนะครับผม คือเป็นอย่างนี้นะครับผมพระองค์นี้ที่ผมนำเสนอแน่นอนครับเป็นพระของท่านหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังนะครับ รายละเอียดนะครับมีดังนี้นะครับผมอยากให้แบบท่านที่เล่นสายสมเด็จนะครับผมซึ่ง ราคายังพอจับต้องได้นะครับผมยังไม่ได้สูงถึงกระทั่งหลวงปู่ภู หลวงปู่อ้นหลวงปู่ปั้นนะครับผมแต่ในอนาคตอันใกล้นะครับผมอยากจะบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ องค์นี้อาจจะเทียบเคียงนะครับกับพระ เทียบเคียงราคานะกับพระของท่านหลวงปู่ภู ได้ โดยแบบ สง่าผ่าเผยเลยนะครับผมเพราะอะไรครับนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวก่อนลงรายละเอียดผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมเนาะนะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.3 ถึง 2.4 เซนติเมตรนะครับและความสูงหรือความยาวอยู่ที่ 3.3 ถึง 3.4 เซนติเมตรนะครับผมตีเผื่อไว้ 1 มิลนะครับตีเผื่อไว้ 1 มิลนะครับและจับตาจ้องพระ พิมพ์นี้ องค์นี้เนื้อนี้ให้ดีนะครับผมต่อไปจะมีราคาแพงครับนะครับลองเช็คพอยต์ดูก่อนได้นะครับผม ฝนใกล้จะตกอีกแล้ว ขออนุญาตจามก่อน โอ้ยัง อ่ะมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดของพระองค์นี้ว่าพระองค์นี้ทำไมถึงต่อไปจะต้องแพงแล้วก็แพงเรียบเคียงเท่ากับของหลวงปู่ภูได้นะครับหนึ่งนะครับผมนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์หนึ่งในพิมพ์หายากและเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ นิยม ฟังดีๆนะครับผมพระองค์นี้เป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมสุด นะครับต้องเรียกว่านิยมสูงสุดนะครับซึ่งหนึ่งในพิมพ์นิยมสูงสุดอาจจะมีสักประมาณ 4-5 พิมพ์หรืออย่างน้อยสุดก็3พิมพ์ของท่านหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆัง นะครับผม นะครับพระองค์นี้ สร้างไว้เมื่อปียุคต้นๆเลยนะครับสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ.
2485 84ถึง85ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่นาคเริ่มสร้างพระใหม่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ แน่นอนครับคงไม่มีใครเถียงว่าหลวงปู่นาคเป็นพระที่ กำ เศษผงเก่าของทางวัดระฆังไว้มากที่สุด มากที่สุดนะครับต้องบอกว่ามากที่สุดแล้วนำมาสร้างเมื่อปียุคต้นๆเมื่อปี85อันหนึ่ง พิมพ์นี้เป็นหนึ่งในพิมพ์สูงสุดต่อไปในอนาคตไม่ใช่ต่อไปในอนาคตหรอกต้องจริงๆแล้วว่ามานานแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าบางคนยังแยกไม่ออกนะครับยังแยกไม่ออกว่า พระชุดนี้นะครับเรียกกันว่าพระพิมพ์เทวดาบางคนจะเรียกว่าเกศยาวนะครับพระเทวดานะครับพิมพ์เทวดาอกตันเกศยาวนะครับผม ให้สังเกตที่เกศนะครับผมเกศจะยาวนะครับผมนะครับอกตันนะครับ สมาธิไขว้อย่างนี้นะครับผม นะครับบางท่านจะเรียกสมาธิเพชรก็มีนะครับก็สุดแท้แต่นะครับผมแต่เขาจะเรียกกันว่าพระพิมพ์เทวดาอกตันเกศยาวนะครับผมซึ่งดูเกศจะยาวกว่าปกติจะไม่เป็นจุ่มนะครับเป็นสั้นๆไม่เป็นนะครับจะยาวกว่าปกติบางทีจะมีเม็ดตรงนี้นิดนึงนะครับผม พระพิมพ์นี้นะครับ สร้างมา ประมาณ3ยุค นะครับก็คือยุคแรกก็คือองค์นี้แบบนี้คือสร้างเมื่อปี85นะครับสร้างต่อมาเรื่อยๆอีกทีนึงก็ปี95ปี95นั้นเนื้อหาก็จะแตกต่างออกไปหน่อยนึงละนะครับผมส่วนพิมพ์ทรงก็ยังเอาพิมพ์เก่ามาทำการกดแม่พิมพ์นะครับแล้วแม่พิมพ์ก็จะมีชำรุดบ้างก็มีการไก่เกลี่ยหรือมีการซ่อมแม่พิมพ์หรือว่าแต่งแม่พิมพ์ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตามประวัตินะถ้าเข้าไปดู แล้วพิมพ์ที่3นะครับยุคที่3ก็คือยุคปี 2500 นะครับ 2500 ทีนี้ 2500 เนี่ยมันจะง่ายหน่อยละก็คือมีการเกาแต่งใหม่หมดเลยทั้งองค์เลยบางทีก็เป็นขาควายบางทีก็เป็นขาบ่วงนะครับผมแล้วก็มีการแต่งเสริมองค์เอวขึ้นมามีสังกตงสังกติก็มีซึ่งเป็นพิมพ์เทวดานะ นะครับผมแล้วก็ ข้อสำคัญคือด้านหลังจะมีปั๊มกายางนะครับในปี 2500 นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะออกมาเป็น3ยุคนะครับยุคปี 8595 แล้วก็ปี 2500 นะครับเราจะย้อนกลับมาองค์นี้ก่อนนะครับซึ่งว่าต่อไปจะแพงนะครับแล้วก็เทียบเคียงเป็นหนึ่งในพิมพ์ของพิมพ์เทวดาที่สูงสุดของท่านหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังเลยนะครับผมอ่ะ หนึ่งเรื่องการพิมพ์ทรงผ่านไปนะครับผมทีนี้ ไอ้3ยุคที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมจะต้องแยกแยะละแยกแยะระหว่างเนื้อหาครับระหว่างเนื้อหานะครับยุคแรก85ยุค2 95ยุค3ปี 2500 2500นี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนื้อ ไปแก่เนื้อผงปูนเยอะมากกว่านะครับส่วนปี95ก็ยังมีแก่ผงอยู่นะครับผมแต่ว่าเนื้อจะอ่อนตังอิ้วนะครับจะอ่อนตังอิ้วหน่อยนะครับผม นะครับยุคปี85แล้วส่วนใหญ่ที่เจอจะแก่ตังอิ้วนะแต่บางองค์ก็แห้งแต่ก็บางองค์เป็น แห้งเป็นแกร่งก็มีแต่น้อยนะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงพิมพ์นี้ก่อนพิมพ์นี้และเนื้อนี้นะครับ ทำไมถึงแพง ให้สังเกตดีๆครับหลายๆท่านที่เก็บพิมพ์นี้เนื้อนี้ปี85เนี่ยนะครับผมแล้วเก็บเงียบแล้วเก็บแบบยาวแล้วก็กระทั่งแบบนักสะสมของพระหลวงปู่นาคเขาจะรู้กันเลยนะครับว่าเก็บพิมพ์นี้เพราะอะไรนะครับแล้วก็เก็บเนื้อนี้ยุคแรกๆเนี่ยนะครับถึงจะมีราคาแพงหน่อยแต่เขาซื้อกันเพราะอะไร เพราะว่า พิมพ์นี้เนื้อนี้องค์นี้แบบนี้นะครับผมมีเนื้อหาเนี่ยนะครับผมใกล้เคียงกับพระสมเด็จวัดระฆังมากที่สุด เนื้อออกโซนตุ๊บตับแล้วก็เนื้อออกโซนตุ๊บตับ1อมน้ำมัน2นิดๆนะอมน้ำมันที่ซึ่ง แห้งแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ส่วนผสมเนี่ยต่างๆเนี่ยจะใกล้เคียงกับหลวงปู่ภูใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังมากที่สุดในเนื้อปี85องค์นี้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวพอได้ส่องนะครับเดี๋ยวท่านจะถึงบางอ้อเลยเขาว่ากันว่า ถ้าเก็บชุดนี้พิมพ์นี้สูงสุดนี้1แน่นอนครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังอยู่แล้วดูนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนี่ยมีเนื้อผงเก่าเยอะเยอะอยู่แล้วแต่ว่าองค์เนี้ยโอ้โหเนื้อเนียนมากเนื้อนุ่มแบบวัดระฆังเลยนะครับแบบหลวงปู่ภู นะครับแบบสมเด็จวัดระฆังแล้วก็แบบเดียวกับหลวงปู่ภูเลย นะครับซึ่งต่อไปหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยผมจะบอกให้เลยนะ พิมพ์ไหนทรงไหนก็แล้วแต่ท่านเนื้อจัดๆนะครับยิ่งเป็นปี8595แล้วก็โอ้โหรับรองว่าราคาแพงแน่ไล่เก็บกันจ้าละวันแน่ไล่เก็บกันแบบชนิดแบบหวงแน่เพราะว่าสามารถแพงยังไงเนี่ยราคาก็ยังถูกกว่าหลวงปู่ภูราคาก็ยังถูกกว่าสมเด็จวัดระฆังอยู่ดีนะครับถ้าท่านที่มี ทุนทรัพย์แบบต้องการได้เนื้อผงของสมเด็จโตไว้ใช้ นะครับ เขาก็ซื้อเนี่ยครับหลักไม่เกินแสนไม่ถึงแสนนะครับหรือหลักไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยก็ใช้เหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับทีนี้ ยิ่งของสมมุติว่าไม่สมมุติเป็นเรื่องจริงหลวงปู่นาคพิมพ์ไหนที่เป็นสุดยอดสูงสุดเขาก็ต้องเอาพิมพ์นั้นน่ะถูกไหมครับเพื่อจะได้โอ้โหใช้แขวนแทนได้แล้วก็ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจแบบนี้ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับเดี๋ยวท่านจะต้องรีบซื้อ รีบเก็บเชื่อผมผมแนะนำนะ อย่าให้รอหลายๆหมื่นนะเดี๋ยวท่านจะเสียดาย นะครับผมปัจจุบันเนี่ยพิมพ์นี้องค์นี้แบบนี้ยุคต้นปี85นะครับผมย้ำนะครับไม่ใช่ปี95หรือปี2500นะครับผม ต้องเป็นยุคต้นแบบนี้ พิมพ์นี้ เท่านั้นนะครับยุคต้นที่ออกปี85แล้วเนื้อเนี่ยต้องใกล้เคียงกับเนื้อนี้เท่านั้น นะครับหลายๆสายตรงหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ผม แต่ก่อนผมก็รู้จักกันนะว่ากันตามตรงนะครับผม เขาซุ่มเก็บกันหมดเขาซุ่มเก็บกันหมดเลยเขาบอก เขาชี้ง่ายๆเลยเขาบอกดูเนื้อสิ เนื้อเนี่ยนะดูแทนหลวงปู่ภูได้ ดูแทนหลวงสมเด็จวัดระฆังได้อะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดูได้ยังไงแล้วทำไมเขาถึงเก็บกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตเปิดราคาก่อนนะครับเผื่อใครเอาได้รีบเอานะครับผมเอาไม่ได้เราก็ไม่ว่ากันนะครับผมเศรษฐกิจแบบนี้ หย่อนลงมาหน่อยแล้วกันเนาะนะครับผมใครเอาได้เอานะแต่ว่าพอหลังจากนี้ไปปุ๊บก็ต้องขอขยับราคานะครับ องค์นี้เอาไปนะครับผม 8,000 บาท นะครับเขาขึ้นหมื่นไปตั้งนานแล้วนะแต่ผมไม่เอาแค่ 8,000 บาท นะครับผม 8,000 บาทนี้ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ นะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ส่วนลูกค้าเก่านะครับเฉกเช่นเดิมครับลด 10% ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมบอกได้เลยว่า ถ้าเศรษฐกิจฟื้นขึ้นมา เมื่อไหร่องค์นี้หมื่น up มันหมื่น up อยู่แล้วผมว่าเผลอๆจะถึง 20,000 อาจจะถึง 20,000 up ด้วยซ้ำ นะแล้วเรามาดูกัน หนึ่งนะครับผมเป็นพิมพ์สุดยอด ของทางหนึ่งในพิมพ์สุดยอดของทางหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆัง 2เป็นยุคต้นปี 85นะครับ3เนื้อหาคล้ายสมเด็จ นะครับคล้ายสมเด็จวัดระฆังและก็คล้ายสมเด็จหลวงปู่ภู นะครับเขาถึงเก็บกันไง นะครับเขาถึงเก็บกัน นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมมาให้ดูเอาตรงนี้ก่อนนะครับองค์นี้ขออนุญาตลูกค้าใหม่ไม่ลดงดต่อนะครับผม 8,000 บาทนะครับผมลูกค้าเก่า 10% ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมใครต้องการปุ๊บแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บครับ เชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ID Line เบอร์นี้แหละครับ0846786958 โอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจเนาะ พระอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้อง pattern ออกตัวสักนิดหนึ่งดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจนะครับผมใครดูไม่ดีไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมเป็นนักนิยมนักสะสมพระเก่ามาผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านเลยครับนะครับเพื่อความสบายใจนะครับผมได้เงินแล้วขายออกไปแล้วได้เงินแล้วจะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่าน ได้พระไปแล้วท่านจะอาราธนาขึ้นคอหรือไปต่อภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่าน โอเคเป็นเข้าใจเนาะพูดมาแทบทุกคลิปอะนะครับผมนะครับ ไม่ได้กลัวว่าพระเก๊แท้พระเก๊แท้ดูที่พระเลยครับนะครับกลัวคนเก๊เท่านั้นเอง โอเคนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะเนาะเอาแค่นี้ก็พอมาดูพระกันดีกว่านะครับผมบอกได้เลยว่า ราคานี้ นะครับเก็บพระแบบนี้ ท่านเก็บไปเถอะครับ อาราธนาขึ้นคอพึ่งพุทธคุณได้เลยแล้วผมเชื่อว่าอนาคตยังไงก็ไม่มีทางขาดทุน จะกำไรเท่าไหร่เท่านั้นเองถ้าพูดถึงพุทธพาณิชย์นะไม่อยากพูดถึงพุทธพาณิชย์จริงๆเลยเพราะว่าผมเล่นพระเริ่มต้นจากผมเริ่มจากการเป็นพุทธคุณ นะครับโอเคมาไม่ต้องพูดเยอะมาดูเนื้อหากันดีกว่าว่าทำไมเขาไล่เก็บกันเพราะอะไร โอ้โหเนื้อหาคล้ายสมเด็จมากผมบอกให้เลยคล้ายสมเด็จมาก เดี๋ยวผมปิดไฟลงมาก่อนดีไหมนะครับเพื่อแสงมันจะได้ไม่นั่นโอ้ไม่ได้เนาะ ปึ๊บขอโทษที ดูนะครับ ผงเก่าเยอะมากนะครับผงเก่าเยอะมากเลยแล้วพระองค์นี้ได้หนาด้วยนะผมบอกให้ พระองค์นี้ต้องหนาลืมบอกไปว่าพระองค์นี้ต้องหนาบางไม่ได้ นะครับบางไม่เคยเจอนะครับผมหรืออาจจะมีบางก็ได้เนี่ยท่านดูนะครับเศษผงเก่าเพียบเลย นะครับเพียบจริงๆนะครับแล้วหนา นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตให้ส่องดูเนื้อว่าทำไมคล้าย หลวงปู่ภูคล้ายหลวงปู่ภูพระครูสัง ไม่ใช่พระครูสังคล้ายหลวงปู่ภูกับสมเด็จวัดระฆังมากที่สุด มา นี่แหละครับ คือดูแทนพระหลวงปู่ภูได้เลยเอางี้ดีกว่า ใกล้เคียงมาก เศษผงเก่าเพียบเนี่ยหนานะครับเห็นอย่างเงี้ยถือว่าหนา องค์ไม่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหลวงปู่นาคเนี่ยถ้ายุคปี95องค์จะใหญ่ เนี่ยดูเลยครับเศษผงเก่าเพียบไหมครับ และดูเนื้อหานะครับ ดูแทนวัดระฆังได้นะดูแทนหลวงปู่ภูได้เลย เขาถึงเก็บกันไง แล้วต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าปี8595หรือแม้กระทั่ง2500นะครับ ถ้าเนื้อจัดๆโอ้โหผมเชื่อว่าได้ราคาเยอะแน่ นะครับเล่นกันแพงแน่ถ้าเนื้อจัดๆนะครับ แต่องค์เนี้ย เป็นมาตรฐานเลยคือเป็นพิมพ์ที่ นิยมนะครับสูงสุด หนึ่งในนิยมสูงสุดอะของท่านหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังกับราคาแค่นี้ ผมแนะนำเลยจับต้องได้รีบจับต้องครับก่อนที่จะปาไปหลายหมื่นปาไปอย่างน้อยนะอาจจะ18,000 15,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมถึงบอกว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเทียบเคียงกับ พระราคาพระของหลวงปู่ภูได้เลยใช้แทนสมเด็จวัดระฆังได้เลยอะนะครับ ถ้าท่านได้ส่องนะผมอยากจะบอกว่า เดี๋ยวท่านจะวางไม่ลงจริงเนื้อคล้ายๆสมเด็จมาก นะครับที่อ่อนที่ เนื้อคล้ายๆตุ๊บตับเลยนะครับ เศษผงเพียบขอบอก เก็บได้เก็บแนะนำแล้วนะ อ่ะอีกรอบอีกรอบบนอีกรอบหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เศษผงเพียบอะนะครับผม เอาได้เอานะ โอเคนะครับผม คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะว่าจะมีพระอะไรมาลงมานำเสนอ กดติดตามไหมนะ แม่เสียดายเนาะแหมใครไม่เอานี่ผมถือว่าเสียดายมากนะ อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ